Hello my friends, welcome CoffeeReactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have new Sepak Takraw suggestion from Thailand. You wanted me to watch this video, my friends, and in this video we are gonna watch Foreigners Are Amazed, Thai Karen Children's Sepak Takraw Skills. Foreigners comments are jaw-dropping, and we are gonna watch this video from STR Top TV YouTube channel. Thank you my friends for this video. I'm so curious about it. I'm sure that this is gonna be another very exciting Sepak Takraw video, and let's start, my friends. Woo! <laughs> Wow. Woo. Wow, come on. They are hitting really very hard. And I'm sure that when this ball touched this guy, it must be hurt. It must hurt his body because it must be very hard. Look at that. <laughs> Okay. Woo.
เด็กกะเหรี่ยงไทยทำต่างชาติทึ่ง กับลีลาการเล่นเซปักตะกร้อ
Thai Karen.
สวัสดีครับสำหรับวันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวต่างชาติจากช่องแอดมินเดย์ใน
Sawadee krap.
TikTok นะครับโดยรวบรวมคอมเมนต์จากคลิปที่ได้เห็นนี้นะครับ
That's so amazing.
ซึ่งจะเป็นกลุ่มเด็กกลุ่มชาวกะเหรี่ยงในจังหวัดตากของประเทศไทยนะครับที่รวมตัวกันเล่นกีฬาเซปักตะกร้อก็เรียกได้ว่าโชว์ฝีเท้าลีลาการขึ้นฟาดลูกตะกร้อกันสุดเหวี่ยงเลยนะครับ
Woo. Okay, we can see that the other children are playing football here, but everyone is watching Sepak Takraw. <laughs> These guys are not watching football. There's only a few people watching football, but everyone is watching Sepak Takraw because Sepak Takraw is more exciting, I think. Sepak Takraw is very exciting for me, and I love to watch Sepak Takraw. Very exciting, very beautiful.
ซึ่งชาวต่างชาติก็ตื่นตาตื่นใจกับลีลาของพวกเขาเหล่านี้เป็นอย่างมากเลยนะครับชาวต่างชาติบางคนเนี่ยไม่เคยเห็นการเล่นกีฬาเซปักตะกร้อมาก่อนเลยนะครับจึงไม่แปลกเลยนะครับที่ตื่นตาตื่นใจกันเอาล่ะเรามาฟังคอมเมนต์กันเลยครับโดยชาวอินโดนีเซียท่านแรกนะครับมาแสดงความคิดเห็นว่า
<laughs> Okay.
ว้าวดูแก๊งเด็กไทยนั้นสิและคอมเมนต์ต่อไปครับชาวมาเลเซียท่านนี้นะครับมาคอมเมนต์ว่า
Woohoo!
ณตอนนี้กีฬาเซปักตะกร้อไทยอยู่อีกระดับแล้ว และชาวต่าง ชาติท่านต่อไปนะครับมาคอมเมนต์ว่าฉันคิดว่ากัปตันซึบาสะมีอยู่ในอนิเมะเท่านั้น
Another level, yes. <laughs> Tsubasa.
แต่กลายเป็นว่ามีคนทำแบบนี้ได้พูดตามตรงฉันไม่เคยเห็นนักฟุตบอลทำได้แบบนี้เลยนะคอมเมนต์ต่อไปครับนั่นเป็นสิ่งที่น่าสนใจไม่น้อยเลย
Okay.
ซึ่งท่านต่อไปนะครับก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่ากีฬานี้มีต้นกำเนิดมาจากฟิลิปปินส์แต่ความคิดเห็นของชาวปีนอยจำนวนมากไม่รู้จักด้วยซ้ำมันน่าเศร้ามันเรียกว่าเซปักตะกร้อ
Okay.
คอมเมนต์ต่อไปครับ
Ooh.
ความจริงที่ว่าเขาสามารถลงยืนได้หลังจากการเตะนั้นช่างน่าประทับใจ
Amazing.
และคอมเมนต์ต่อไปครับ ซึ่งเป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับ มาคอมเมนต์ว่า
Wow. Wow.
น่าชื่นใจที่คนจำนวนมากชื่นชมเซปักตะกร้อ และคอมเมนต์ต่อไปครับ ซึ่ง
Ooh, it was very cool blog. It was very cool, very beautiful blog. I like that. Bravo.
เป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่า ความสามารถทางกายภาพนั้นน่าทึ่งมาก
Okay, block out.
คอมเมนต์ต่อไปครับ
<laughs>
เป็นชาวบราซิลนะครับ ฉันไม่สามารถหยุดดูลีลาการเล่นของพวกเขาได้ เลย
This is very cool attack here to the here.
คอมเมนต์ต่อไปครับ นั่นคือกีฬาดั้งเดิมของเมียนมา
Yes.
ซึ่งมีคนมาตอบใต้คอม เมนต์
And this is the block, right? Let's see that block again. This is very effective. I love to see blocks. Blocks are very cool.
นี้ว่า นี่คือกีฬาที่เป็นวัฒนธรรมร่วมกันของประเทศในอาเซียน
Ooh.
คอมเมนต์ต่อไปครับ นักกีฬาเซปักตะกร้อท้องถิ่นของไทยเก่งมาก
Amazing.
ต่อไปครับ ประเทศไทย ราชาแห่งเซปักตะกร้อ ต่อไปครับ การกระโดดม้วนตัวที่สมบูรณ์แบบ ต่อไปครับฮ่าฮ่ามันน่าตลกที่ฉันดู
Wow.
สิ่งนี้
Very sharp attack.
5 ครั้งไปแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ ซึ่งแปลมาจากภาษาจีนนะครับ ทุกครั้ง
Wow.
ฉันกลัวที่จะเห็นช่วงเวลาที่เท้าข้างหนึ่งแตะพื้น มันมีความรู้สึกว่ามันจะหัก คอมเมนต์ต่อไปครับ
Okay.
ว้าว
Wow. <laughs>
ถ้าฉันทำอย่างนั้นคงเสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งท่านต่อไปครับได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ส่วนเวียดนาม ในกีฬานี้พวกเราจะมาในเร็วๆนี้แหละ ต่อไปครับ กัปตันซึบาสะในชีวิตจริง
Tsubasa real life.
คอมเมนต์ต่อไปครับ ประเทศไทย ดีที่สุดเสมอ ฉันหวังว่าสักวัน ฉันจะได้อยู่ในประเทศไทย ก็หลังจากที่คนนี้นะครับ ได้แสดงความคิดเห็นไปแบบนี้นะครับ มีคนไทยมาตอบกลับว่า อาจจะในอีก10 ปีข้างหน้า เพราะตอนนี้ฉันคิดว่าไม่ค่อยดีนัก ที่จะใช้ชีวิตในไทย ในฐานะคนไทย เพราะฉันอยากย้ายออกไป คอมเมนต์ต่อไปครับ นี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ฉันชอบดูเกมกีฬานี้มาก และคอมเมนต์ต่อไปครับ ซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ มาคอมเมนต์ว่า ฉันสงสัยว่าเอาตัวลงอย่างไร หลังจากกระโดดม้วนตัวฟาดนั้น คอมเมนต์ต่อไปครับ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณควรทำบนพื้นคอนกรีต ต่อไปครับ ประเทศของคุณเท่านั้นที่ทำมันได้ และคอมเมนต์ต่อไปครับ มาคอมเมนต์ว่า เด็กไทย ใช้เวลาว่างทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ เสริมสร้างร่างกายของพวกเขา ซึ่งท่านต่อมานะครับ
Okay.
มาคอมเมนต์ว่า การกระทำเหมือนในวิดีโอนี้อาจทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสได้ ต่อไปครับ สุขภาพข้อกระดูก ในอนาคตของพวกเขา
<laughs>
ฉันไม่อยากจะคิดเลย
Bravo.
และคอมเมนต์ต่อไปครับซึ่งเป็นชาวบราซิลนะครับได้มาแสดงความคิดเห็นว่า มันช่างสง่างามและ smooth มาก ต่อไปครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้านักตะกร้อเล่นฟุตบอล คอมเมนต์ต่อไปครับมันเยี่ยมมากที่คนเหล่านี้ safety ตัวเองได้ดีเช่นนี้ต้องผ่านการฝึกฝนจนชำนาญ คอมเมนต์ต่อไปครับ การเคลื่อนไหวของพวกเขาทำให้ฉันอ้าปากค้าง
Wow.
คอมเมนต์ต่อไปครับเซปักตะกร้อมันฝึกยากนะความจริงคือต้องอดทนเป็นพิเศษเลยนะ ต่อไปเลยครับนี่คือการผสมผสานระหว่างฟุตบอลกับวอลเลย์บอลใช่ไหม ซึ่งมีชาวฟิลิปปินส์นะครับมาตอบกลับใต้เมนนี้ว่าเรียกว่าเซปักตะกร้อ กีฬาประจำชาติของฟิลิปปินส์
Sepak takraw. What? This is not national sport of Philippines, right? Come on. <laughs> This sport is belongs to Thailand and Malaysia together. Come on. I know the history.
คอมเมนต์ต่อไปครับนี่ดูเหมือนฉากจากซีรีส์อนิเมะเลย บอกฉันทีว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริง
<laughs>
คอมเมนต์ต่อไปครับ หยุดกลางอากาศเป็นเวลากี่วินาทีกัน ต่อไปครับ ทำแบบนี้ได้ต้องเล่นแบบชำนาญแล้วเท่านั้น ซึ่งท่านต่อมานะครับได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ว้าวฉันรักเซปักตะกร้อพวกคุณเยี่ยมมาก และในคอมเมนต์ต่อไปครับก็ได้มาคอมเมนต์อีกว่านั่นเป็นเรื่องปกติสำหรับเซปักตะกร้อ บอกสำหรับคนที่ไม่ทราบ คอมเมนต์ต่อไปครับชาวอินโดนีเซียหลายร้อยคนไม่รู้ว่านี่คือเกมกีฬาแบบดั้งเดิมของชาวอินโดนีเซีย และคอมเมนต์ต่อไปครับก็มาแซวนะครับว่า พวกเขาจบการศึกษาจากสถาบันนินจาโคโนฮะหรือเปล่า
Ninja! <laughs>
ต่อไปครับคุณสามารถเป็นแบบนั้นได้ แต่สิ่งสำคัญคือความมั่นใจ ท่านต่อไปครับสุดยอดเลยดูซ้ำไปซ้ำมา
Confidence.
สุดยอดจริงๆลืมไม่ลงจริงๆเลย คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันกลัวคนเล่นเซปักตะกร้อในตอนที่พวกเขากำลังเตะลูกตะกร้อตามปกติ ทันใดนั้นพวกเขาก็มีสัญชาตญาณสุดขีดขึ้นมา และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับโดยชาวญี่ปุ่นท่านนี้นะครับมาแสดงความคิดเห็นว่า เซปักตะกร้อ ดูเหมือนจะเป็นกีฬาที่ยากที่สุดในบรรดากีฬาทุกชนิด ครับนี่เป็นคอมเมนต์ชาวต่างชาติในคลิปนี้นะครับท่านรู้สึกกันอย่างไรบ้างนะครับมาคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้กันได้นะครับ
Okay.
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ
Khop Khun Krab. I love to watch Sepak Takraw, my friends. It is very exciting. It is definitely very exciting, and I love to watch it. Wow. <laughs> That's okay. That's okay. Okay. Bravo. Oh, yes.
I love to see this kind of different techniques. Bravo. This is very cool, my friends. This is me. <laughs> This is myself. Okay. I remember that I watched this video. Okay. Let's give a like for STR Top TV YouTube channel for this video. Thank you, my friends, for your suggestions. This is very exciting. I always love to watch Sepak Takraw. It's always very exciting for me. It's a mixture of football and volleyball. Two very popular sports, and of course it is very exciting. Thank you for your suggestions. Thank you for watching it together with me again. Have a nice day. Take care of yourself, and let's see you in the next videos. Bye bye.